บ่อยครั้งเรามักเอาสายตาของคนอื่นมาเป็นเครื่องวัดคุณค่าของเรา ทำดีแล้วอย่าลืมทำใจด้วย ที่จริงถ้าจะให้ดีต้องนึกในใจว่า เวลาเราทำความดีช่วยเหลือใครนี้ เราไม่มุ่งประโยชน์ของผู้รับเท่านั้น เราไม่ได้มุ่งช่วยเหลือเขาเท่านั้น เรามุ่งฝึกฝนตนด้วย เราทำเพื่อฝึกฝนตนให้มีใจหนักแน่น ไม่คาดหวังว่าเขาจะสำนึกในบุญคุณของเรา หรือพร้อมจะเจอกับคำพูดที่ไม่ถูกใจเราเพราะเขาระแวง อันนี้เป็นการฝึกตนหรือฝึกให้มีสติ ฝึกปล่อยวาง ปล่อยวางคือทำดีโดยไม่คาดหวัง ทำดีโดยที่ไม่ได้หวังว่าเขาจะพูดดีกับเรา ทำดีกับเรา ถ้าหากเขาทำดีกับเราก็ถือว่าเป็นกำไรไป ถ้าเขาไม่ทำดีกับเรา ไม่พูดดีกับเรา ก็เป็นธรรมดา หรือถึงแม้พูดไม่ดีกับเรา ก็เป็นกำไรได้ ถ้าหากว่าเอามาฝึกใจเราว่า เราจะทำความดี โดยที่ไม่ยึดติดถือมั่นกับการกระทำของเขา เพราะว่าเราต้องเจออะไรแบบนี้อีกเยอะ ที่มันหนักกว่านี้อีกมาก ถ้าเราฝึกจากการทำความดี เราก็จะมีภูมิคุ้มกันในจิตใจ มีธรรมะรักษาใจ ถึงเวลาเจออะไรที่ร้ายๆ ใจเราก็ไม่หวั่นไหว เพราะว่าเราฝึกที่จะมีความหนักแน่น ในยามที่ช่วยผู้อื่น อันนี้คือสิ่งที่ต้องระลึกถึงนึกถึงเสมอ เพราะว่าช่วงนี้คนประสบภัยเยอะ จิตอาสาก็มีมาก ถ้าวางใจไม่ถูกจะท้อ จะทุกข์ และคนที่เดือดร้อนจริงๆก็จะถูกทอดทิ้ง แต่ถ้าเราจิตใจหนักแน่นมั่นคง นอกจากเราจะได้ประโยชน์แล้ว คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ เขาก็จะพลอยได้รับประโยชน์จากความเอื้อเฟื้อของเราด้วย